ครับผมไฮไลท์คลิปนะครับเป็นขนาดของตัวตู้ก่อนนะครับผมจะเอาสายเมตรนะครับ โดยวัดตั้งแต่ขอบสุดตรงนี้เลยนะครับวัดตั้งแต่ขอบสุดตรงนี้เลยนะครับ ด้านทางแนวนอนนะครับ จากซ้ายไปขวา 12.6 นิ้วนะครับ12 นิ้วครึ่งแล้วอีกนิดนึงครับ 12.6 นิ้ว นะครับ ทางแนวตั้งนะครับ ทางแนวตั้ง 11.3 นะครับ 11.2 หรือ 11.3 นิ้วนะครับ ด้านความลึกนะครับ 6.7 นิ้วครับ 6.7 นิ้วนะครับ โอเคครับผมไปฟังคลิปเสียงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ วันนี้ผมรื้อแอมซ้อม2ใบนี้ผมรักมากที่สุดนะครับ B Series เกาหลีกับ Fender Japan SQ10 คือรุ่นนี้ผมเคยซื้อมาหลายใบแล้วนะครับ แต่เสียงมันไม่เหมือนกันนะครับใบนี้เสียงดีที่สุดสำหรับผมแต่ละคนก็จะมีเสียงในหูไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ใบนี้คือเสียงดีที่สุดสำหรับผมและผมก็เลือกเก็บไว้นะครับ เป็นใบที่สภาพเก่านะครับเดี๋ยวค่อยดูคลิปสภาพนะหลัง test แล้วก็หูหิ้วตรงนี้ไม่มี แต่เสียงดีมาก นะครับแล้วเจ้าใบนี้มันสะดวกสบายคือมันสามารถเสียบไฟ220 โวลต์ได้เลยนะครับ ไฟบ้านได้เลยนะครับจริงๆมันเป็นไฟ110นั่นแหละครับ แต่ว่า เขาทำให้มันเป็น220 โวลต์ให้เราเสียบได้เลยนะครับเรียบร้อยจำไม่ได้ว่าเขาแปลงหม้อแปลงหรือว่าเขาเอาไฟ110ติดตั้งไว้ด้านในเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันนะครับ Fender Japan นะ เสียงดีมากสำหรับผมนะครับ วันนี้ขอลงใบนี้ก่อน คือแต่ละใบอ่ะมันเสียงไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ เครื่องดนตรีทุกชิ้นเป็นแบบนี้หมดนะครับถ้าเราฟังให้มันลึกแล้วก็เป็นคน ที่มีรายละเอียดและค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับเสียงแล้วก็หูมีประสบการณ์เยอะๆหน่อยจะฟังออกหมดนะครับ วันนี้ใช้กีตาร์ test ใช้กีตาร์จีนนะครับกีตาร์จีนปิกอัพเซรามิกนะมันเขียนน้อยเลยไปอย่างนั้นเองนะครับ ปิกอัพจีน scallop นะครับ ปิกอัพกีตาร์จีนราคาไม่กี่บาทนะครับ เราไม่ต้องใช้ของดีเราจะ เอามือถือวางตรงๆอัดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ผ่าน cab sim ไม่ผ่านมิกเซอร์ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเสียงพูดเสียง แอมก็จะไม่ค่อยชัดเจนมากแต่จะฟังได้เนื้อ จากมันไม่มีการปรุงแต่งนะครับ สำคัญคือมันเสียบไฟ220ได้เลยนะครับเสียบไฟบ้านเลยคุณเสียบได้เลย เปิดครับ แล้วก็ระบบจีฮัมก็สมบูรณ์ก็คือจีปกติไม่ได้จีผิดปกติอะไรนะครับขนาดใช้ single coil ยังจีน้อยแสดงว่าโอเคแล้วนะครับให้ดูว่าใช้ตัวนี้เล่นจริงๆนะครับ บางทีมันก็จีจากไฟบ้านจากอะไรครับเพราะว่าใช้ single coil นะครับ เดี๋ยวผมจะวางมือถือตรงนี้นะครับหน้าแป้นตรงนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดท่านชอบเสียงของใบนี้ ผมเอาไฟโคมไฟส่องนะ ถ้าท่านชอบเสียงของใบนี้ ขอโทษนะครับช่วยซื้อใบนี้เถอะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อใบอื่นรุ่นเดียวกันก็ไม่ได้เสียงนี้หรอกครับรับรองได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวค่อยเช็คปุ่มการใช้งานกันนะครับเราจะมาเล่นในเสียงที่ผมใช้อยู่ก่อน มันเป็นแอมป์ที่ปรับได้แบบวินเทจมากกว้างมากเห็นไหมครับมันมีทั้ง volume และ master volume แอมป์สมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงก่อน เสียงดีมากครับ เบสก็สวย จีตามธรรมชาตินะครับหนึ่งระบบไฟมันจีอยู่แล้วนะครับบ้านเราแล้วก็กีตาร์ single coil ก็จีอยู่แล้วครับ จีบ้างไม่เป็นไรครับไม่ได้จีผิดปกติอะไรนะครับ แอมที่มี volume และ master มันดีนะครับสมัยก่อนมันจะมีแอมที่แบบนี้เลยครับทำเลียนแบบแอมรุ่นเก่าเลยแล้วก็มีภาค EQ ครบ treble medium treble กลางเบสนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีแอมหลายรุ่นที่ไม่มีปุ่ม gain นะครับเวลาจะใช้เสียงแตกเขาให้เปิด volume สุดแบบนี้ มันจะได้เสียงแตกธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้เราปิด gain อยู่นะเราปิด gain อยู่นะครับไม่ได้เปิด gain นะ มันจะได้เสียงแตกธรรมชาติแบบนี้ครับ มันเป็นเสียงแตกแบบในคาสเซ็ตเทปที่เราเคยได้ยินจากที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะครับในยุคเก่าๆเลยเป็นยุค ต้นกำเนิดของเสียงเลยนะครับเราจะได้ยินเสียงแบบนี้เขาไม่ได้มีปุ่ม gain นะครับแอมเขาอะ เขามี volume กับ master บาง หายากแล้วครับแค่ volume กับ master ก็หายากแล้วปกติแอมทั่วไปก็จะมีแค่ ไม่ volume ก็ master อย่างเดียว ถ้ามี2อันนี้มันสามารถเปิด volume ให้สุดแล้ว crunch ให้เป็นเสียงแตกได้นะครับแล้วเป็นเสียงแตกที่หนามากแต่จะไม่แตกมากนะครับแต่ให้เสียงแตกที่วินเทจและหนาเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงแหลมลงหน่อย ขนาดใช้กีตาร์จีนนะครับถูกๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วต่อมาพวกเอฟเฟกต์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มาเลียนแบบเสียงแตกตู้แอมแบบนี้แหละครับให้เป็นเสียงที่แตกน้อยแบบนี้จนเกิดเป็นเอฟเฟกต์นั่นโน่นนี่มาในปัจจุบันนะครับ แต่ทำยังไงก็ไม่เหมือนตู้หรอกครับ ตู้เสียงออกมาจากตู้นี่มันอิ่มที่สุดแล้ว เราสามารถเปิดตรงนี้เห็นไหมครับเปิด volume จนสุดแล้วเปิด master เราสามารถ balance อย่างนี้ก็ได้ อยากเปิด master เยอะก็ได้คือการที่เราเปิด master หรือ volume จนสุดข้างหนึ่งเนี่ย มันจะ crunch ภาค EQ ให้ออกมาเต็มอิ่มกว่าเดิมกว่าเปิดแบบอย่างน้อย master 2 volume 2อย่างเงี้ย EQ ก็จะไม่อิ่มมากใช่ไหมครับถ้าเราเปิด master ได้มากไม่จำเป็นต้องสุดก็ได้นะครับ สมมติผมจะลองเปิด master มากแล้วเปิด volume น้อยมันจะไม่แตกนะ มันจะไม่แตกแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เปิด volume สุดแต่มันจะอิ่มด้วย EQ แล้วใส แอมจะมีกำลังมหาศาลเหมือนแอมใหญ่ยักษ์เลยครับเห็นไหมครับการใช้ volume master คุณลองซื้อไปแล้วไปศึกษาดู แล้วก็ลองทำ sound ตัวเองสนุกมากนะครับ เอาละ กลับมาที่เดิมก่อน ถ้าปกติเราเปิดแบบนี้ครับเราเปิดแค่พอได้ยินใช่ไหมฮะ volume กับ master เท่าๆกันมันจะให้เสียงบางๆแบบนี้ แค่นี้เราก็บอกดีแล้วไหมฮะ แต่ถ้าเทียบกับเสียงที่ผมปรับตอนแรกอันนี้สู้ไม่ได้เลยคือมวลมันไม่มีเท่าอะครับ แต่ไม่รู้ว่าในหูฟังมันอัดมาจะได้ยินขนาดไหนนะครับสมมติเปิดแบบนี้อย่างที่เราเคยเล่นกันทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับมันก็บางๆปลิวๆผมจะลองเปิดแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ volume มากหน่อยไม่ต้องสุดก็ได้อาจจะมากหน่อยครับ ถ้า volume มากมันจะกลายเป็นเสียงออก crunch นะครับ แต่เสียงโน้ตจะอิ่มกว่าถ้าไม่อยากได้ crunch ให้เราเปิด master เยอะหรือสุดก็ได้ครับแล้วเราก็เปิด volume น้อย มันจะเป็นเสียงอิ่มกว่าเมื่อกี้ ต่อให้เรา volume เบามากมันก็ออกมาอิ่มอยู่ดีอิ่มกว่าเมื่อตอนปรับแบบตอนแรก เห็นไหมครับ แอมที่มีคุณสมบัติแบบนี้ถ้าเราใช้เป็นมันจะให้เสียงพลังมหาศาลนะครับ ชอบแอมชอบเสียงแอมใบนี้ซื้อใบนี้นะครับเชื่อผมอย่าไปซื้อแอมรุ่นนี้ ที่สภาพดีกว่าถูกกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอาจไม่ได้เสียงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเปิด master สุดนี่ยังไม่ใช้ gain เลยนะครับ master ผม volume ผมเปิดแค่ดัง จะได้เสียงใส โอ้ยสวยงามใหญ่มากครับ อีกทีนะครับถ้าเราเปิดแบบทุกทีที่เราเปิดอย่างเงี้ย มันจะ crunch แอมออกมาไม่ได้เลย ทีนี้พอเวลาแอมไม่มี master กับ volume เราลำบากแล้วเราอยากได้เสียงแอมเต็มๆมันได้ไม่ได้เพราะว่าถ้ามี volume เดียวหรือโทนสมมติเรามี volume เดียวหรือ master อันเดียวอันใดอันหนึ่งนะครับมันต้องเปิดมากจริงๆเปิดจนเกือบสุด ร้านเขาไม่ให้เปิดเขาให้เราเล่นเบาๆหรือเล่นในห้องเนี่ยเราเปิดอย่างนี้ไม่ได้ มันดังหนวกหูคนอื่นเขาหลับเขานอนใช่ไหมครับ ถ้ามี master กับ volume เราสามารถทำได้เราเปิด อย่างเมื่อกี้นี้ครับเราเปิดน้อยๆพอได้ยินมันจะอิ่มอ่ะเปิดปกตินะครับ volume กับ master เท่าๆกันมันจะบางๆอ่ะให้ดังก็ได้เปิดให้ดังก็บางๆ เสียงมันจะกลวงๆอ่ะ ตรงลำตัวมันจะตุ้มแป๊บตุ้มแป๊บตุ้มแป๊บเหมือนมันบอบบบ พอเราเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราต้องการ clean เราก็เปิด master เยอะ แล้วก็เปิดตรงนี้แค่พอได้ยิน ได้ยินไหมครับภาค EQ มันออกมาเต็ม ถ้าอยากเบากว่านี้อีกเดี๋ยวกลัว มันรบกวนคนอื่นเวลาเราซ้อมตอนกลางคืน ต่อให้เปิดเบามาก ก็เสียงอิ่มกว่าเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดี เช็คภาค volume ไปในตัวนะครับเห็นไหมใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ ต่อไปภาค gain ครับมันทำแบบนี้ พอเราเปิด volume สุดแล้วเนี่ยเราเปิด master พอได้ยิน จะกลายเป็น crunch แบบพวกสมัยก่อนยุคสมัยก่อน ให้เสียงแบบวินเทจจิโก้อ่ะ เพิ่ม treble หน่อยนะครับเป็นแบบว่า จิโก้ลดตรงนี้หน่อย เห็นไหมฮะเอาสมัยก่อนเขามีแค่นี้เอง ปรับไม่มี gain นะครับ เราได้ sound แบบสมัยอิริคลัปตันสมัยครีมยุคเก่าๆเลยนะครับมันแบบจิ๊กโก๋เลย Led Zeppelin ก็ได้นะครับเล่นแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแบบ ACDC ก็ โอ้ เห็นไหมครับ ชอบใบนี้ซื้อใบนี้นะไม่ใช่ผมเชียร์นะผมก็ไม่อยากจะขายใบนี้เลยคือเก็บไว้นานนะครับเสียดายจะขายหลายทีพอลองเสียงปุ๊บก็เสียดาย นะครับ ตอนนี้เราใช้ volume สุดมันจะแตกได้แค่นี้เป็นวินเทจ ทีนี้ปุ่ม gain อ่ะพอเรากวาดขึ้นมาจนสุดอีกมันจะแตกมาก เห็นไหมครับภาค gain พอ crunch ขึ้นมามันก็จะแตกเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยแหละครับ แต่เราเปิด gain มากๆเนี่ยมันจะไม่เสียงธรรมชาติเหมือนกับ crunch volume นะ gain มันคือเสียงแตกยิ่งเปิดมากยิ่งบี้อ่ะนะครับ เปิดแต่พอควรก็พอ gain ตรงนี้มันจะไม่แตกมากเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยมีผลจะมีผลตรงปลายๆนี้ นะครับจะมีผลเยอะนะครับ หนามากอะ เราอยากได้เอฟเฟกต์กีตาร์อย่างนี้สักก้อนไม่มีนะ มันต้องเอาจากตู้ครับ ซื้อของผมไปนะครับ ซื้อ amp ผมไปแล้วก็ปรับตามหน้าตู้ก็ได้เสียงนี้เลย แต่คุณไปซื้อรุ่นเดียวกันใบนี้จากที่อื่นมา ผมไม่รู้เสียงเหมือนผมหรือเปล่า สภาพเก่าหน่อยแต่เสียงดีครับ มัน มองข้ามสภาพมันไปครับ เอาเสียงมัน Fender Japan ที่เสียงแบบเหมือน Fender อเมริกาเลยครับ dynamic ยอดเยี่ยมนะครับ เราจะปรับอย่างไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้เราจะลองไล่ภาคกันดู ขออนุญาตเปิดแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาแค่แบบ เอาอิ่มๆจากภาคเสียง clean ก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตปรับแบบนี้เราเช็คภาค EQ กันก่อนนะ ปิด treble นะครับ เสียงดีมากนะ เนี่ยเปิดอย่างเงี้ยเปิด master แล้วเปิด volume แค่เบอร์หนึ่งเนี่ยโอ้โหดังลั่นนะไอ amp แบบ amp ใบนิดเดียวนะเนี่ย โอ้โหมันออกมาแบบ ไม่คอแคกเลยนะครับ แล้วปุ่มเนี่ยฝืดเลยเปิดไปนี่แบบฝืด เปิดสุดนะครับ เปิดสุดก็จะมีเสียงจีทุกๆใบนะครับ amp treble เนี่ย เสียงดีมากคมกริบนะฮะ ต่อไปเป็นเสียงกลางนะครับ เช็คเสียงกลาง ปิดเสียงกลาง ไม่มีข้อแคกเลยนะครับ สวย ใหญ่เบิ่มเทิมเลย เรียนให้ทราบก่อนนะครับ แอมใบนี้ผมก็ซื้อต่อมาเหมือนกัน ผมไม่ทราบว่าข้างในมันเดิมไหมซ่อมอะไรมาไหม แต่ที่สำคัญคือใช้งานได้ดีมากเสียงดีมาก ผมบอกได้แค่นี้ครับ ตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เอาละมาที่ปุ่มเบสปิดเบสครับ เปิด treble เพิ่มนิดนึง มาเริ่มเลย ใหญ่จนบ้านแทบระเบิดนะครับ เห็นไหมฮะ เอาละทีนี้มาเช็คภาค Master Volume แล้วก็ Gain บ้างนะครับ ภาค Master นะครับ ปิดหมดก็ปิดอาจจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ EQ อย่าปิดศูนย์นะครับ EQ ต้องมีการเปิดขึ้นมานิดนึงถึงจะมีเสียงนะครับ นะครับ master ใช้งานได้ดีครับ ดังเบานะครับต่อไปเป็น ปุ่ม volume ปิดนะครับ เห็นไหมครับใช้งานได้ดีมันไม่เหมือนกันนะ master เปิดหมดมันใสใหญ่ volume เปิดหมดมัน crunch เสียงแตกวินเทจเห็นไหมฮะ ทีนี้มาลอง test gain บ้าง ปรับธรรมดาดูก่อน ปิดหมด gain สามารถปิดหมดได้นะครับ ก็เป็นเสียง clean เพิ่มเสียงนิดนึง เห็นไหมเล่น gain เนี่ยจาก1มาถึง6เนี่ยแทบจะไม่มีผลเลย มีครับน้อยมาก มีนะแต่น้อย ให้ gain มาสวยนะให้ gain มาวินเทจนะครับ จากเนี่ยจาก0มา5เนี่ยมีนิดเดียว แข็งแรงขึ้นจาก5ไป8มีนะครับแต่ว่าไม่มาก เสียงสวยงามแล้วแข็งแรงขึ้นพอเปิดตรงนี้ครับจาก8ไปถึง10จะแตกมากแล้ว ยอดเยี่ยมสวยงามมากครับคุณจะปรับได้ตามใจคุณที่ปรารถนาเลยนะครับ เห็นไหมครับการมี ตรงเนี้ย แอมแบบเนี้ยมันก็ทำให้เรา ปรับ sound ได้กว้างและซ้อม การปรับ sound ของเราด้วยนะครับยอดเยี่ยมมาก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู การใช้งานยอดเยี่ยมหมดเลยนะครับ เนี่ยตู้สภาพดีด้วยเนี่ย ผมลองเอาแจ็คออกเวลาเช็คสภาพตู้นะครับ เอาแจ็คออกเลยนะครับคุณเปิดทุกอย่างแบบครึ่งนึงหมดอะ แล้วเปิดปลั๊กไฟ ถ้าแอมมันไม่จีแบบ แสดงว่ามันสมบูรณ์มาก ปกติแอมที่ช้ำมาแล้วซ่อมมาเยอะๆเนี่ยเปิดแค่นี้ตายแล้วชา มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งต่อให้ไม่ซ่อมก็ชา Peavey อเมริกาที่เป็นตู้หลังคางคกผมมีเต็มเลย 4-5 ใบ เปิดมายังไงก็ชามันเป็นของมันเองนั้นอ่ะเป็นข้อยกเว้นนะครับเนี่ย หึ่มเบาๆยอดเยี่ยมครับ เนี่ยเราเช็คแค่นี้ถ้ามันปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกีตาร์ก่อนนะครับทำเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ สักครู่นะครับ เอาตรงนี้หูฟังโอ้มันจะติดหูฟังของผมด้วย นะครับ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอโทษทีครับเมื่อกี้มือไปโดนไอ้ปุ่มหูฟังอะครับ ปุ่มที่มันกดเป็นสวิตช์อย่างเงี้ยมันก็ดับไปเองเฉยเลย นะครับยืนยันการอัดคลิปอีกทีนะครับเนี่ยไปโดนตรงเนี้ยตรงปุ่มที่มันเป็นคำสั่งเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยคำสั่งเปิดปิด volume เนี่ย นะครับมันก็เลยดับไปนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่27 กุมภาพันธ์ 68นะครับกีตาร์ก็เพิ่งวางตรงนี้แหละครับ สภาพข้างบนเนี่ย หูหิ้วมันหายไปฮะไม่มี มีรอยเจาะนู่นนี่มาบ้างหนัง ด้านหน้ามีขาดมีแหว่งบ้างแต่เสียงดีงามมากระบบการใช้งานยอดเยี่ยมมาก เอาโคมไฟส่องให้เห็นเลยนะครับ หนังตู้ด้านหน้ามีรอยถลอกตรงนี้นะครับ ผ้าลำโพงยังสภาพดีอยู่นะครับ ดอกลำโพงดูสภาพดีปุ่มปรับเดิมๆสภาพดีนะครับ ตัวขอบตู้หนังมันก็ หลุดลอกถลอกบ้างตามธรรมชาตินะครับ ด้านข้างโอเครอยถลอกตรงนี้ นะครับตรงนี้ หมุดรองก็ยังมีอยู่นะครับ ไปด้านข้างอีกข้างหนึ่งก่อนปิดปลั๊กก่อนสวิตช์ ขนาดปิดปลั๊กเลยยังไม่ปุ๊กดังๆเลยนะ เนี่ยปักเบาๆแค่นี้เองไม่ใช่บุกไม่มีนะครับ บักเบาๆนี่ครับด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็รอยขาดจากด้านข้างด้านหน้านะครับ รอยขาดตรงนี้ ที่รองยังมีอยู่นะครับ เป็นแบบฝาปิดนะครับ เป็นแบบฝาปิดเลยนะครับ ฝาไม้พวกนี้จะมีผุบ้างอยู่แล้วโอ้โหนี่มันกี่สิบปีแล้วนี่ครับ เจแปนน่าจะมีอย่างต่ำๆน่าจะอัพ25-30 กว่าปีแล้วนะครับ25-30 กว่าปีนะ เป็นแอม Fender Japan นะครับใช้ไฟ110นะครับแต่ตอนนี้ เราใช้220ได้เลยนะครับผมเขียนบอกไว้แล้ว เสียบ220ได้เลย หูจับด้านบนไม่มีนะขอดูด้านล่างหน่อยสิครับ ดูบางทีดูให้หมดโอเคด้านล่างสภาพดีนะ ด้านล่างสภาพดีไอตัวหมุดนี้ยังมีอยู่แต่ ตรงนี้มีรอยเจาะอยู่เห็นไหมฮะมีรอยเจาะผมบอกละเอียดเลยไหมครับรอยเจาะอันนี้ก็คือขาเดิมรูอยู่ตรงนี้ แต่เขาย้ายรูอยู่ตรงนี้ นะครับอาจจะวางหม้อแปลงไว้ตรงนี้ก็ได้เราก็ไม่รู้นะ ก็ได้มาตามนี้เอาละ มาไขดูข้างในกันวันนี้เราจะดูข้างในลำโพงพร้อมกันผมก็ไม่เคยแกะดูเหมือนกัน นะครับ เสียงมันดีผมก็จบแล้วไม่สนใจ ไม่ได้สนใจอะไร นะครับ เดี๋ยว คลิปแกะดูด้านในเพื่อไม่ให้เสียเวลาเอาลีแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับแกะฝาเรียบร้อยครับยอดเยี่ยมไปเลยดอกลำโพงเดิมสวยมากนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ27 กุมภาพันธ์ 68ครับนี่ครับ หลังจากถอดฝาแอมมาแล้วด้านในฝายังสภาพดีอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม เขาเอาอะแดปเตอร์เนี่ยหม้อแปลง110เนี่ยฝังไว้บนนี้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ ตรงนี้ไม้มีบวมหน่อยนึงนะครับ ไม้มีบวมแตกหน่อยนึงนะครับด้านในนะด้านนอกไม่เห็นไม่มีนะครับ เรามาแกะอย่างนี้เห็นจะได้เห็นชัดๆนะครับมีหยักไย่ด้วย นะครับซื้อกับผมสบายใจได้เลยผมบอกหมดนะฮะ ผมเพิ่งเคยแกะดูนั้นเนี่ย ซื้อมาแบบโอ้โหตอนไปลองเสียงดีมากก็เลยเอาเลย คือผมเคยเล่นแอมพวกนี้มาหมดแล้วใบนี้เสียงมันแบบสุดๆจริงๆอ่ะเสียงดีมากก็ตกใจรีบเอาเลยไม่สนหรอก ข้างในต่อให้โมให้แตกอะไรไม่สนอ่ะเสียงนี้เอาหมดอ่ะ เนี่ยครับเขาติดตั้งอย่างดีนะครับติดตั้งหม้อแปลง ให้เราเรียบร้อยแล้วเราจึงเสียบไฟบ้านได้เลย220 โวลต์ได้เลยสบายนะครับ บอร์ดวงจรดูแล้วไม่มีรอยแก้ไขอะไรแล้วครับ นะเราไม่แกะดูหรอก ถึงจะซ่อมมาบ้างอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้แบบ เซียนขนาดนั้นนะครับแล้วมันเสียงดีขนาดนี้ไม่ต้องสนใจครับ ตรงนั้นมี QC ด้วยเลข QC นะครับ อะไร1961ก็ไม่รู้ นะฮะโอเค ยอดเยี่ยมครับ ดูแลด้วยใจครับชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับผม
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ดาวที่ฉันเคียงฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร
สักเท่าไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ใด ให้นั่งคงกับเธอ